The Success ของเราวันนี้เป็นนางฟ้าไอทีค่ะ และแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้ เธอคือเฟื่องลดานั่นเองนะคะ และทุกๆคนคงอยากจะรู้จักเจ้าของสมญานามนางฟ้าไอทีคนนี้ และโซอี้ก็อยากจะมาติดตามเธอว่าเธอเป็นยังไงมายังไงจนปัจจุบันเนี่ยเธอเป็นถึงเจ้าของบริษัทที่ทำเกี่ยวกับด้าน online publisher นะคะ เดี๋ยวเข้าไปลุยบริษัทเธอกันเลยกันนะคะ
พี่โซอี้คนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แต่ว่าเจ๊ยังถอดรองเท้าอยู่
โอเค
เห็นไหมมาพบคนสวย
มา
อันนี้ชื่อบริษัทเหรอคะ
ใช่ค่ะ เปิดไฟได้ด้วยค่ะ
เปิดไฟได้ด้วย
Flourish Digital ค่ะ ชื่อบริษัท
Furlish Digital นะ
ใช่ ก็เป็นเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ด้านไอทีค่ะ
ค่ะ สื่อออนไลน์ด้านไอทีเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเป็นไงมายังไง ตอนนี้น้องเฟื่องอายุเท่าไหร่คะ
27 ค่ะ
27 อายุยังน้อยอยู่เลย
ขอบคุณค่ะ
แต่เราเห็นคุณเฟื่องเนี่ยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว เป็นยังไงมายังไง เพราะว่าเฟื่องเนี่ยเชื่อว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์หนึ่งคนเลย อินฟลูเอนเซอร์คือผู้ที่มีอิทธิพลทางด้านออนไลน์เลย ก็คือมี follower เยอะมากด้วย
ก็จริงๆ เริ่มเข้าสู่วงการไอทีจริงๆอะตอนหลังเรียนจบพอดีเลยอายุ 22 ก็ไปทำรายการไปแต่ไฮเทค เริ่มสายพิธีกรเนี่ยเพิ่งทำครั้งแรกตอนอายุ 19
19โอ้โห
ทำงานมานานมากค่ะหลายคนก็คิดว่าแก่แล้วนะคะ <laughs> ซึ่งก็แก่นิดนึงแต่ยังไม่แก่ขนาดนั้นนะคะ
เรียกว่าแก่ประสบการณ์ดีกว่า ตอนนั้นเข้ามานี่ทำอะไรก่อนเลยอายุ 19
ตอนแรกอยู่ช่องอ่านข่าวบันเทิงเป็นอันแรกค่ะ อยู่ช่อง True Insight จากนั้นไม่ค่อยชอบสายบันเทิง แล้วก็มาเข้าสายไอทีหลังจากแบบเรียนจบอักษรจุดแข็งคือ 1 คือเฟื่องรู้สึกว่าเฟื่องชอบงานพิธีกรแหละ แต่ว่าชอบอะไรที่มันมีประโยชน์เรื่องความรู้แบบบางทีเรื่องดาราเราอาจจะแบบเอ๊ะไม่ใช่เรื่องของเราเท่าไหร่ แต่พอเอาความรู้ทางการประมวลผลมาแบบย่อยเรื่องที่มันยากๆอย่างไอทีให้มันเข้าใจง่ายเฮ้ยมันมีประโยชน์กับผู้คนก็เลยรู้สึกว่าโอเคชอบ
คราวนี้พอเริ่มรู้จุดละ แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงมาเป็นนางฟ้าไอทีได้
โชคดีค่ะ ผู้หญิงในวงการนี้มันอาจจะมีน้อย แล้วก็พอดีจริงๆฉายานี้เป็นหนังสือพิมพ์ผู้จัดการให้ฉายามา แล้วก็เลยอุ๊ยกลายเป็นนามสกุลไปเลย
คราวนี้เล่าถึงบริษัทเป็นยังไงมายังไงนะคะ จากที่เป็นพิธีกรเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วมาเปิดบริษัทของเรา
ค่ะ มันมีจุดที่พอเป็นพิธีกรปุ๊บแล้วเราก็ได้เห็นโอกาสของธุรกิจออนไลน์ เพราะว่าเราอยู่ในวงการไอทีอยู่แล้ว เราก็มีอยากซื้อกล้อง แล้วก็ไปขอคำปรึกษาจากพี่ที่แบบทำคอนเทนต์ก็คุยพี่ยังไงดีแบบปุ๊บจนได้ข้อมูลแล้วซื้อกล้องเองจริงๆตัวหนึ่งก็รู้สึกว่าออกมาพูดอัดคลิปเล่นๆ แล้วมันก็มีคนติดตาม แล้วก็น่าจะเป็นแบบการ search หาเราเจอบนออนไลน์ มันก็เริ่มมีงานเข้ามาบ้างที่แบบน่าจะไปได้แฮะอันเนี้ยแต่ว่าเฟื่องอะทำเองแบบทำตามอารมณ์สะดวกอะค่ะ <laughs> ไลน์สะดวก
นะ
ถือว่าเป็น step แรกในการที่ลองทำด้วยตัวเองก็รู้สึกว่าอยากทำให้มันจริงจังขึ้น เหมือนก็ไปลองทำนู่นทำนี่แล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันต้องมาหาว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่ที่แบบเราตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะช่วยมันเป็น vision ในชีวิตเราอะค่ะ รู้สึกว่าไม่ว่าจะลูกค้าไม่มีพนักงานลาออก เราก็ยังยึดมั่นใน vision นี้ของเฟื่องเฟื่องเชื่อว่าแบบ everyone can be the best version of themselves เหมือนแบบทุกคนดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาได้
โอ้โห
ถ้าพยายามมากพอ
ตายละสุดยอดมากค่ะ ผู้หญิงที่อายุแค่ 27 ใช่ไหมคะแต่เขาบอกว่าทุกคนสามารถดึงศักยภาพของตัวเองมาได้และเขาเชื่อในเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
น้องเฟื่องคะ อยากจะขอเข้าไปดูแอบดูออฟฟิศได้ไหมคะ
ได้ <laughs> เชิญเลยค่ะ
พาเดินหน่อยพาเดินหน่อย
มาเลยค่ะก็จะเรียวๆหน่อยนะคะวันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะคะ
มาถึง อ่าค่ะ
ก็เรียวๆนี่ก็จะมีหญ้าเทียมนะคะก็
โอเคห้อง meeting ครัวเราคงไม่บุก
<laughs> ที่ GM คุยกันอยู่ ครัวไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นตัดต่อมีห้องทำงาน
ถามหน่อยบริษัทนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะเฟื่อง
จริงๆถ้านับจดทะเบียนบริษัทก็ปีนิดๆใกล้2ปีแล้วค่ะ
อืม
ใช่ ค่ะนี่ก็ทีมบริหาร <laughs> นี่ค่ะส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องคอนเทนต์แล้วก็ตัดต่อค่ะ
อ๋อ แอบดูได้แอบดูได้
ได้ค่ะ
ทุกคนก็ทำงานกันเช้าดีนี่
ใช่ <laughs> ก็
<laughs> ว้า
มีไฟเป็นห้องเก็บอุปกรณ์มีป้ายไฟทาสีผนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้ถ่ายคลิป
โอ้โห บริษัทเรียกว่าครบวงจร มีบริการเกี่ยวกับรับ
ค่ะ
production หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะต้องการรีวิวโฆษณาใดๆก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าหลักๆคือเฟื่องเชื่อว่าไอ้สื่อที่เฟื่องทำอยู่เนี่ยมันเริ่มจากฐานแฟนที่เราให้ value กับคนใช่ไหมคะว่าเอ้ยสินค้า
ค่ะ
IT อะไรดีหรือว่า Trend IT อะไรน่าจับตามองแล้วคนก็เลยติดตามเราแล้วก็ถ้าสมมุติแบรนด์ต้องการที่จะแบบให้สินค้าของเขาเนี่ยเข้าถึงกลุ่มคนที่สนใจด้านนี้ก็จะมาจ้างเราทำก็มีทั้งแบบเป็นบทความนะคะมีเป็นวิดีโอ
อืม อืม อย่างนี้ลูกค้าเป็นใครบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ที่เป็น IT ค่ะ มันโชคดีตรงที่ว่าทุกคนกำลังก้าวเข้าสู่ 4.0 และนวัตกรรม
อืม
ดังนั้นอะไรก็ตามที่เขาอยากให้รู้สึกว่ามันเป็นนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นคอนโด ธนาคาร ที่มันไม่ใช่แบบมือถือกล้อง
อืม
ทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาเป็นลูกค้าเราหมดเลย
คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นพวกแบรนด์ที่เป็นไอทีเอาแล้ว
ต้อง
SME ทั่วไปใช้บริการน้องเฟื่องได้หรือเปล่า
จริงๆก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าเฟื่องจะ select นิดนึงว่าถ้าสมมติอะไรที่มันหลุดออกจากนวัตกรรมไปมากเลย
อืม
แล้วมันดูไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ เช่นแบบสมมติให้มารีวิวอาหารเสริมครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบเลือกนิดนึงเพราะว่าไม่มีเวลาใช้จริง หรือว่าถ้าต้องใช้จริงจริงๆถึงจะแบบบอกต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเข้าใจได้คือยึดมั่นในคอนเซปต์ของเรา
อ่า
แล้วจุดเด่นของบริษัทของเฟื่องเนี่ยคือด้านไหนคะ
ค่ะ เฟื่องสามารถสื่อสารย่อยเรื่องยากๆและดูแบบซับซ้อนเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องง่ายได้
เชื่อเลยถ้าเกิดใครติดตามนางฟ้าไอทีคนนี้คุณจะรู้ว่าเธอพูดอะไรแบบเข้าใจง่ายมากน้องเฟื่องเดี๋ยวพาไปชมณมุมอื่นหน่อยอยากจะสัมภาษณ์อีกเยอะเลย
ได้ได้ได้ ได้ค่ะมาค่ะ
ค่ะ คราวนี้อยากจะรู้เรื่องการตลาดละเพราะว่าหัวใจสำคัญเลยวันนี้ถ้าเกิด
ค่ะ
Product ดีการตลาดไม่ดีมันอาจจะไม่ไปแล้วในธุรกิจของเฟื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะใช้กลยุทธ์อะไรบ้าง
พอมันเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะเฟื่องเชื่อเรื่อง Content Driven ก่อนว่าถ้าสมมติคอนเทนต์เนื้อหามันดีจริงๆ
เออ
ออนไลน์มันไปเองอยู่แล้วมันจะเกิด organic reach organic share ใดๆใช่ไหมคะทำคอนเทนต์ให้ดีก่อนแต่ว่าแน่นอนพอมันอยู่บนออนไลน์ซึ่งมันแบบมีการแข่งขันมากมาย
อืม ค่ะ สูงมากอืม
ใช่ว่าจะเอาอะไรมาโผล่บนหน้าฟีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะต้องอาศัยความรู้ทางแบบ
อืม
digital marketing มา plug in ด้วยเช่นคอนเทนต์ดีมากแต่ว่ามันแบบเฮ้ยมันอั้นอะแต่ว่าถ้ามันแบบไปไกลกว่านี้มันจะแบบแชร์ไปไกลแน่นอนก็ต้องแบบ boost post เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆแล้วโซอี้มองเข้าไปในธุรกิจเฟื่องน่าจะเป็นธุรกิจที่มีคู่แข่งน้อยเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์ทางด้าน IT เนี่ยมีไม่เยอะ
อ่ะเกี่ยวค่ะ
แล้วเราก็จะมี character ของเรา
ใช่ใช่
คือสินค้าขายได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการตลาดก็มีมาเสริมนิดๆหน่อยๆ ยังไงมีลูกค้าติดต่อเข้ามาอยู่แล้วว่างั้น
ใช่
การตลาดตรงไหนที่เราคิดว่า เอ้ย เราเอาเข้ามาเสริมสินค้าเรา
มีอีกหลายอย่างที่ยังคิดว่าควรจะทำต่อให้มันครบวงจร
อืม
เช่นพวกแบบเรื่อง SEO ของคอนเทนต์เรา
อืม
เช่น YouTube หรือบล็อกเฟื่องอะทำบ้าง แต่ว่ายังไม่ได้โฟกัสแบบ 100%ว่า เอ้ย เราจะทำยังไงให้ search แล้วติดคอนเทนต์เรานะ เพราะมันก็สำคัญมาก
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะเข้าไปโฟกัสตรงนั้นมากขึ้น
ๆใช่เพิ่มเติม
channel ทางด้านออนไลน์เนี่ยโปรโมทแพลตฟอร์มไหนสูงสุดคะ
ตอนนี้เป็น YouTube กับ Facebook ค่ะ ตอนแรกอะ Facebook 100%เลย แบบ YouTube เอาเหมือนเป็นแบบที่อัปโหลดวิดีโออะตั้งแต่ต้นปีมาค่ะ
อ่า
ก็รู้สึกว่า โอ้ <laughs> ปรับอัลกอริทึม
reach ต่ำ
ปรับแหลกจังเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกลับมาแบบพยายามดึงคนไปที่ YouTube เหมือนกัน แต่ก็ยังทำควบคู่กัน2แพลตฟอร์ม
ฟังไว้นะคะ ท่านผู้ชมชาวบ้านใครก็ตามที่โอ้โหโปรโมทผ่านทาง Facebook อย่างเดียวเนี่ยอย่างนี้คุณเฟื่องก็มีการปรับตัวแล้วเพราะว่า
อืม
Facebook มีการปรับอัลกอริทึมสูงมาก แล้วก็อย่าลืมแบ่งไป
อืม
channel อื่นๆด้วยนะคะ ลูกค้าที่บอกเป็นแบรนด์ corporate ต่างๆเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยมีลูกค้าสักประมาณกี่ราย
เท่าที่เพิ่งดู report มันก็อยู่ประมาณสักแบบ30อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
นี่เออใช่
30 นี่มากกว่าที่เราคิดเอาไว้นะ
<laughs> เออเออ peak ๆนะคะ
peak นี้แบบเรียกว่าเป็น season ที่เหมือนกับว่ามีการออกรุ่นใหม่มาเรียกเปลี่ยนเทคโนโลยีใหม่
ใช่ ถูกถูก ใช่อืมอืม
รายได้ต่อเดือนเนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็น online publisher เนี่ยประมาณเท่าไหร่
อืม บอกเป็นหลักแล้วกันเนาะ <laughs> ก็เจ็ดหลักค่ะเจ็ดหลัก
7 หลัก
เจ็ดหลักเจ็ดหลัก
ผู้หญิงอายุ 27 แต่เขาไม่ยอมบอกนะคะว่า 7 หลักเนี่ยต้นๆ
<laughs>
กลางๆ ปลายๆ แต่โซอี้เชื่อว่าไม่น้อยแน่ๆนะคะคิดว่าอะไรคือ
อืม
key success ของเราเอง
อืม เฟื่องคิดว่าเป็นเรื่องของความพยายามไม่ย่อท้อค่ะกับทุกๆสิ่งที่มันเป็นความท้าทายใหม่ๆของเราเรามีความเชื่อค่ะทีมงานก็จะเชื่อแล้วก็ไปคนเดียวไม่ได้ก็คือเหมือนพาเรือน้อยไปถึงฝั่งฝันด้วยกันกับเรา
โอ้โหค่ะ The Success ของเราวันนี้นะคะ เขาบอกว่าต้องมีความพยายามไม่ย่อท้อ แล้วก็มีความเชื่อ เชื่อคนเดียวไม่พอนะคะ ต้องเชื่อด้วยกันเป็นทีมนะคะ และท้ายนี้ค่ะ น้องเฟื่องฝากอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเฟื่องในวันนี้ค่ะ
อืม ยุคนี้เป็นยุคที่เฟื่องเชื่อว่าเป็นโอกาสทองของทุกคนนะคะ มันสามารถอินเทอร์เน็ตหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยมาทำให้คนที่อาจจะมีต้นทุนเป็นศูนย์หรืออาจจะติดลบเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแค่แบบมีความฝันแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสู้เฟื่องเชื่อว่าความสำเร็จเป็นของทุกคนได้ค่ะ
สุดยอดมากค่ะ และนี่คือ The Success ของเราในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะคะ ฝากติดตามรายการของเราทุกวันอาทิตย์ช่อง 5 เวลา 11:50 ถึงเที่ยงตรงด้วยนะคะ เดี๋ยวขอขึ้นเรือลำน้อยไปด้วยนะ
ได้ค่ะ <laughs> โอเค
ไม่น้อยแล้ว